เพราะก่อนหน้านั้นนะผมนนะไม่เปิดใจรับเลยนะครับทำน้ำเต็มแก้วผม,ผมขายเองเได้เงินเยอะจริงแต่มันเหนื่อยแต่อีกฝั่งหนึงน่งของระบบของ MGM เนี่ยเราไม่ได้ขายเลยแต่ทำไมย,ยอดมันโตกว่าที่เราขายสวัสดีครับผมสมพงษ์สมบัตินะครับสมาชิกระดับหนึ่งของสีกรุงบ็กเกอร์นะครับกนะบ็มีสำนักง,งานเป็นของตัวเองอยู่ที่ ไปชาวทิศ์ก็เปิดมาหลายปีแล้วนะครับตอนนั้นก็เปิดขายหน้าร้านนะครับหน้าร้านจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ดูแลลูกค้านะครับจากที่ไม่เคยมีลูกค้าเลยนะครับก็เริ่มมี5คน10คนกลายเป็นร้อยคนและกลายเป็นหลายร้อย,ยคนขายมาตลอดซึ่งไม่รู้ว่าระบบของสีกุุงบลกเกอร์เป็นยังไงหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็รับค่าคอมอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของออฟฟิศของเรานะครับก็ทํา ดูตรงนะครับขายเองถ่ายรูปเองนะครับขีงงานเองนะครับออกโกมัธันเองทุกอย่างก็จะมีในกลุ่มของประกันชีวิตเนี่ยเป็นผู้จัดการเพื่อนผมอยู่นะครับเขาเลยชักชวนว่าเฮ้ยมีบ็อกเกอร์บ็อกเกอร์หนึ่งนะไม่ต้องลงทุนเลยสมัครแค่250บาทผมก็เลยบอกว่าไม่สนใจว่าผมก็เปิดสำนักงานเองอยู่แล้วมามีอะไรมาส่งผมเลยนะครับก็จะมีคนชวนแล้วก็เอ่ยว่าสีกรุงบ็อกเกอร์ผมก็เลยถามว่าให้ค่าคอมเท่าไหร่เขาก็ รีค่าคอมส่งค่าคอมมาให้ผมดูผมก็นั่งดูผมก็ดูแล้วมันน้อยกว่าผมอ,ะอ่ะอ่าบางบริษัทน้อยกว่าผมบอกว่าบริษัทนี้มาส่งับผมเดี๋ยวผมให้ค่าคอมมากกว่าสิเพราะตอนนั้นก็ไม่รู้จักสี่กูรู้จักแค่เป็นโบเกอร์อีกโบเกอร์หนึ่งแต่เราอะ่ะตอนนั้นคือเราตรงเลยไหครับแล้วเราคิดว่าเราค่าคอมได้เยอะแล้วแล้วก็มีคนน่าสูงสุดนะครับอย่างท่านเจริญนะครับก็เข้าไปออฟฟิศผมบ่อยๆไปนั่งฟังว่าเฮ้ยท่านทําอะไรอยู่ เมื่านผมก็ขายขายได้เท่าไหร่เขาก็ถามนะร่วมร่วมแสนน่ะผมว่าอย่างเงี้ยเขาก็มองเออก็ดีนะแต่ท่านไม่ได้หยุดเลยแล้วก็มาชักชวนผมแต่ผมก็ไม่ได้สนใจมีลูกค้าของสีกุ้งเนี่ยวอล์กอินเข้ามาที่สำนักง,งานมาขอส่วนลดพันกว่าบาทดูในกรมธรรมเนียสีกุง้งบล็อกเกอร์เลยครับข้างล่างโอ้สีกุงนะ้งมามาทำอะไรเนาะแถวออฟฟิศผมนะนะครับมันทําให้เราเริ่มคิดแล้วนะครับเฮ้ยถ้าพันกว่าบาทเนี่ย ถ้าคนที่สองที่สามเข้ามาเนี่ยมันจะยังไงหลังจากนั้นประมาณเดือน2เดือนมีผัวไหมแล้วก็กรมธรรม์มให้ผมดูเป็นกรมธรรม์ของสี่คูโบกเกอร์แต่ก่อนนะครับผมขายกินคอมอย่างเดียวนะครับไม่สนใจว่าจะอะไรไม่พบผมไม่ไม่เคยเจอบุเกอร์แบบนี้แนะนํวได้ค่าสายงานนะครับไม่รู้ว่าระบบของ MGM ยังไงแต่สิ่งที่ผมขายเองเนี่ยได้เงินเยอะจริงแต่มันเหนื่อยแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของระบบของ MGM เนี่ย เราไม่ได้ขายเลยแต่ทำไมยอดมันโตกว่าที่เราขายปัจจุบันนะครับก็มาส่งงานกับน้องนะครับที่สำนักง,งานใหญ่คือน้องเอนะครับน้องเอที่อยู่ชั้นล่างนครนะครับก็คือเขาจะเป็นคนดูแลงานทั้งผมนะครับแล้วก็ดูแลงานในส่วนของไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันอตภัยนะครับเขาก็จะโค้งงานให้ทุกอย่างถ้ายอดในส่วนของประกันรถนะครับยอดตกแต่ในยอดของโควิดกำลโตนะครับจากที่เรา ไม่มีเลยครับก็ยอดมาก็ล้านกว่าบาทนะครับตรงนั้นถ้ามาคิดย้อนหลังทําทน้ําเต็มแก้วนะครับที่เราไม่ยอมรับกับที่ไหนเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียสีกุ้งกรลุงสวัสดีนะครับแรกๆที่เข้ามาในสีกุ้งบ็อกเกอร์ผมก็มารับกรมธรรมแล้วก็มาเจอเฮียบ่อยๆหลายครั้งหลายครั้งเข้าแกก็เริ่มมาใกล้ๆผมแล้วก็มาบอกเฮ้ยคุณคุณเลิกขายได้แล้วคุณขายเป็นแล้วคุณมา ขยายทีมชวนคนให้ซื้อประกันถูกดีกว่าเ,เราไปทำความดีด้วยกันพูดคำนี้มันเริ่มสรุกทําความดียังไงละ่ะนะครับเคียเขาบอกว่าเราไปชวนคนเนี่ยให้เขาได้ส่วนลดอย่างน้อยเราได้ช่วยคนคนหนึ่งได้มีส่วนลดค่าใช้จ่ายเขาจะเอาไปเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าอะไรเขาเนี่ยก็เขาได้ดีกว่า ได้มาถึงทุกวันนี้นะครับก็คือจากเคียร์ด้วยนะครับเคียร์เขาพูดบ่อยๆนะครับซ้ำๆบ่อยๆให้ผมฟังอยากจะฝากนะครับเพื่อนพี่น้นนนนนนอง,น,องนะครับทุกคนนะครับถ้าท่านเจอกับธุรกิจของสิกรุงมอเกอร์นะครับท่านอย่ารอช้านะครับท่านเปิดโอกาสเลยเพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีเพราะว่าผมเจอมาแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านั้นผมเนี่ยไม่เปิดใจรับเลย ครับทำน้านเต็มแก้วผมก็ไม่รู้ว่าระบบนี้มันเป็นแบบนี้เพราะผมไม่ไม่เข้าเรียนผมก็จะบอกว่าไม่มีเวลาแต่ในใจของผมอะ่ะผมไม่รับแต่พอมาอีกช่วงหนึ่งมีโอกาสเข้ามาแล้วผมลองเข้าไปเรียนรู้จริงๆอย่างจังอีกทีนึงผมเลยเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดี